สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมากับคลิปในวันนี้นะคะ คลิปในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ก็อันนี้ตุ๊กอาจจะไม่ได้ทำมาเดือนสองเดือนแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะทำให้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ใครอยากเช็คความรู้สึกนะคะ อันนี้มันเป็นการดูดวงแบบโดยกว้าง มันมันเหมือนเป็นการแรนดอมนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ อี พี ไหนบางคนอาจจะไปเห็น อี พี สอง อี พี สาม ก่อน หรืออาจจะเห็น อี พี นี้เป็น อี พี แรกอะไรอย่างเงี้ย คือ คือมันแล้วแต่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญมันเป็น timeless ค่ะ ก็ไพ่ที่ตุ๊กจะเปิดในวันนี้ เอ่อ มันอาจบางคนจะถามนะคะว่าเวลาเราเปิดไพ่แบบแรนดอมเนี้ย มันจะอยู่ในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ แบบคำทำนายนี้แบบภายในสองหรือสามเดือนหรืออะไรยังไง คือตุ๊กจะบอกว่าตอนตุ๊กเปิดไพ่ออกมาถ้าสมมุติมันมีระยะเวลาบอกอะ่ะ เออ ตุ๊กก็จะบอกออกมานะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ เออ ตุ๊กจะดูให้คุณในช่วงแบบ ไม่เกินหกเดือนนี้อะไรประมาณนี้ หรือความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลานี้สำหรับบางคนอาจจะแค่อาทิตย์เดียวก็ได้ คือมันความสั้นยาวในความรู้สึกของแต่ละคนอ่ะ มัน มันไม่เหมือนกัน มันค่อนข้างต่างกันนะคะ โอเค แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้เนี่ย เอ่อ ตุ๊กจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดสมมติภาพมันเอียง มีเสียงลมมาบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ พยายามแบบ ตุ๊กไม่แน่ใจเหมือนกัน ตุ๊กเปลี่ยนไมค์มาแล้วสองอันน่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไมค์มันดีเกินไปหรือเปล่านะ หรือไมค์มันแย่ไป มันเหมือนดูดเสียงทุกอย่างเข้ามาหมดเลยนะ แม้กระทั่งตุ๊กขยับเก้าอี้ยังยังได้ยินเลยนะคะ โอเค เอ่อ อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวตุ๊กจะเปิดเฉพาะไพ่สำรับนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้อาจจะไม่มีไพ่ Oracle หรืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยตุ๊กขอดูเนี่ยค่ะว่าตอนนี้คนคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ นึกถึงชื่อนึกถึงหน้านึกถึงอะไรของเขาก็ตามได้เลย มาดูกันว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ แล้วความรู้สึก ในตัวเขาอะต่อตัวเขาอะคือความรู้สึกของเขาอะจะพูดง่ายๆคือเขาทำอะไรอยู่ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาทำอะไร เขาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ไพ่ใบแรกไพ่เป็น Judgment ค่ะ โอเค เจ็ดเหรียญ The High Priestess มี Death and Rebirth นะคะ มีไพ่ Hangman โห ไพ่เขาแต่ละใบ อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวมาอ่านให้ฟัง ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อน ขอสิบใบนะ สำหรับตัวเขาเองเลย เราโฟกัสที่ตัวเขาเนาะ โอเค The Emperor อ่าถามว่าตอนนี้คนคนนี้เขาคิดอะไรอยู่เขาทำอะไรอยู่ แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อตัวเขาแบบความคิดของเขาคืออะไรนะนะ สิ่งที่เขาโฟกัสอะค่ะ คือตุ๊กมีความรู้สึกว่าคนนี้เหมือนเป็นคนที่เขาพยายามเชื่อในเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองในทุกๆเรื่องนะคะ คือเขาพยายามที่จะ control ความรู้สึกของเขาหรืออะไรใดก็ตาม คือถ้าพูดง่ายๆนะ สมมุติว่า เอ่อร้านอาหารร้านนี้คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยแบบมีแต่คนอยากกิน มีแต่คนต่อแถวนาน แต่ถ้าเขามีความรู้สึกว่าร้านเนี้ยเดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยเหมือนร้านที่เขาเคยไปกินอ่ะ เขาก็ จะจะไม่คิดที่จะลองร้านนั้นอ่ะ คือไม่เปิดใจ ถ้าพูดง่ายๆนะ เป็นคนที่ไม่ได้ค่อยเปิดใจกับอะไรใหม่ๆ คือคนคนนี้จะเป็นคนที่บางทีเป็นคน conservative มากๆ หรือเป็นคนหัวโบราณมากๆ คุณอาจจะกำลังนึกถึงใครบางคนที่เขามีทัศนคติหรือคติ คติพจน์ประจำตัวหรืออะไรใดๆก็ตามแบบอารมณ์ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เอ่อ เราต้องมาก่อน ความรู้สึกของเราต้องมาก่อน คืออย่าเชื่อใครนอกจากตนเองอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ไพ่เขามันเป็นไพ่ของคนที่ เอ่อ ตุ๊กว่าเขาเหมือนพยายามที่จะออก จากอะไรบางอย่างนะ คือคุณเข้าใจไหมบางคนน่ะเหมือน อย่างเช่นนะคะ เอ่อ เราอาจจะเป็นคนแบบอายุเท่านี้ แต่ว่าสมัยนี้อ่ะ คน เอ่อ คนที่อายุน้อยๆอ่ะ เขามีความคิดแตกต่างจากเราอ่ะ เราเหมือนพยายามที่จะรับอิทธิพลหรือพยายามเข้าใจคนอายุน้อยๆอ่ะ แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจสักที เขาความรู้สึกเขาจะเป็นแบบนั้น คนนี้ส่วนใหญ่เขาจะ โฟกัสในเรื่องของงาน แล้วก็อยากมีความมั่นคงในชีวิต คือตอนนี้ไม่รู้ว่า ฐานะเป็นยังไงนะ บางคนอาจจะรวยมากอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่าเหมือน เหมือนยังโฟกัส เหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขายังทำบางอย่าง ยัง ยังไม่สุดในชีวิตสักเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ ตัวเขาเองอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เหมือนชีวิตเรามันพลิกผันได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอย่าประมาท ฉันจะเป็นคนไม่ประมาทอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ บางทีก็เป็นคนที่สวนกับความรู้สึกของตัวเอง ทำอะไรสวนกับความรู้สึกของตัวเอง หรือยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง บางทีก็อารมณ์ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะ เหมือน เอ่อ เอา เอาแค่ไม่กับคุณนะ ตัดคุณออกไปก่อนนะ เอาแค่ดูตัวเขา อย่างเช่นสมมุติ เอ่อ วันนี้ ไปกินข้าวร้านนึงแล้วทุกคนบอกว่า อู้ ร้านนี้อร่อยมาก อร่อยมาก ในใจเขาอะก็รู้สึกว่าอร่อย แต่ว่า เขาไม่อยากจะ พูดเหมือนคนอื่นอะ คือไม่ได้แบบจะผ่านขวานผ่าซากนะ แต่พยายามแบบ พยายามเก็บความรู้สึก เออ อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัด เอาเป็นว่ากับคุณละกัน สมมุตินะ อันนี้สมมุตินะ เพราะเรายังไม่ได้ตัวคุณ สมมุติว่าเขาอะ action อะไรบางอย่างกับคุณแบบ feel ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ชอบคุณอะแต่พอไปถามเขาจริงๆเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณเขาคิดแค่นั้นคิดแค่นี้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือคือแค่สมมุตินะคะเออแล้วตัวเขาเองเป็นยังไงอีกคือตุ๊กคิดว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีอีโก้แต่ว่าอีโก้เขาไม่ใช่คนอีโก้จ๋าเพราะว่าเขายัง ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอยู่ในจุดที่มัน มันประสบความสำเร็จจริงๆอย่างที่เขาต้องการอะเออแบบเหมือนอยากสูงขึ้นไปกว่านี้อีกอะคนคนนี้ยังยังมีความขัดแย้งอยู่ในตัวค่ะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรกันแน่คือเหมือนคนแบบก็อยากมีแฟนนะแต่พอมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็แบบเหมือนขัดแย้งกับตัวเองอะว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็เหมือนคนเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดหรืออะไรใดๆมันก็ตามเพราะฉะนั้นตอนนี้ตุ๊กคิดว่าสิ่งที่เขาโฟกัสคือเขาเขาคิดว่าเขาสามารถอยู่คนเดียวได้ เขาสามารถทำอะไรเพื่อตัวเองได้คนคนนี้อารมณ์แบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆฉันอยู่ด้วยตัวเองได้ไม่เป็นไรฉัน ฉันมีความคิด ของฉันได้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันแต่ว่าก็จะมี feel เหมือนบาง feel อ่ะเขาจะมีอารมณ์เหมือนความน่าสงสารออกมาคือตุ๊กเชื่อว่าคุณจะสัมผัสได้บางอย่างว่าเออคนคนนี้จริงๆแล้วก็แอบน่าสงสารนะแต่พยายามทำตัวเป็นคนเข้มแข็งอ่ะเออนะจะประมาณนี้อันนี้คือตัวเขานะคะ โอเค อย่างนั้นตุ๊กขอดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่เป็น The Hierophant แปดถ้วย สิบดาบ แปดดาบ The Empress อ่า คนคนนี้นะมันเหมือน เขารู้ว่ามันมีความสุข มันมีความสุขอยู่ที่ปลายอุโมงค์เขารู้ว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะมีความสุขอะ เออเขารู้ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ ที่ทำให้เขามีความสุขหรืออยู่ด้วยกันมีความสุขได้แต่อีกโมเมนต์หนึ่งเขารู้สึกว่า สุดท้ายเดี๋ยวคุณก็จะทิ้งเขาไปเหมือนคนอื่นๆสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้สนใจเขาเหมือนอย่างที่คุณเป็นตอนนี้เขาแค่มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองอ่ะเดี๋ยวในอนาคตอ่ะคุณก็จะลดความสนใจในตัวเขาลงเขาไม่ได้เป็นคนน่าสนใจขนาดนั้นหรอกแล้วก็ เอ่อบางทีเขามีความรู้สึกว่าเขาเขายังไม่มั่นใจในในในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกยังไงกันแน่คือคือตุ๊กคิดว่าบางทีนะ ในมุมมองเขาคุณเหมือนจะเป็นคนดูง่าย แต่ว่าก็ดูยาก คือ คือก็กลัวแบบกลัวโดนหลอกเหมือนกัน แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยเขามีความรู้สึกได้ว่าคุณแบบมีใจที่มันดีกับเขามาก แบบบางคนคุณอาจจะเป็นคนคลั่งรักแบบสุดๆ แล้วคุณคงทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วแบบมันทำให้เขาแบบสัมผัสได้ว่า เฮ้ย คนคนนี้เขาเป็นคนดีอะ ทำไมเขาถึงดีกับเราอะไรเงี้ย ไพ่เขายังดู confuse กับความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ คือใจหนึ่งมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย คุณคืออาจจะเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้ คุณอาจจะเป็น partner ในอนาคตของเขาได้ แต่ว่าใจหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวสุดท้ายคุณก็จะทิ้งเขาไปเอง เดี๋ยวสุดท้ายคุณก็จะคงจะไม่ได้อินกับความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าใจหนึ่งอ่ะก็มีความรู้สึกว่าคง เท่าที่ผ่านมา คงไม่ได้เจอใครที่มันโอเคแล้วก็ดีเท่าคุณอ่ะ คุณคงมี feel เหมือนความเป็นแม่ด้วยนะ ตุกว่านะบางอย่างแบบเหมือนคุณบอกเขาคุณสอนเขาแบบดูเอ็นดูเขาอ่ะ เขาก็คงรู้สึกแบบนั้นนะคะ โอเค เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก ห้าดาบ King of Swords สี่เหรียญ สองถ้วย อืม คนคนนี้แม่เขาในความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตุกว่าเขาไม่ได้คิดแบบไกลขนาดนั้นน่ะ เขาเหมือนยังคงเป็นเขาอะ แล้วเขาก็ยังมีความแบบไม่มั่นใจ เอาจริงเห็น คือเซนส์มันสัมผัสได้เลยว่าความรู้สึกเขามันเป็นความรู้สึกของคนที่ไม่มั่นใจจริงๆ แล้วอยากจะเก็บคุณไว้แบบนี้ คือเอา เอาง่ายๆนะ คุณน่ะอยู่ในใจเขานั่นแหละ คือเป็นคนที่เขาห่วงแหนเลย ถ้าพูดง่ายๆนะ มันอาจจะมีแบบบางคนนะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือบางคนตอนนี้คุณกับแฟนคุณ คุณอาจจะเป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปต่อหรือความสัมพันธ์เป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีฟีลนึงของเขาที่เขารู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่ามีใครเข้ามาหาคุณน่ะ เขาก็รู้สึกหวงคุณน่ะ เขาก็รู้สึกกังวล กลัวว่าคุณจะไปเจอคนใหม่ๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ ไม่ ไม่บอกความรู้สึกออกมา บาง มัน จะพูดยังไงดีอะ มันเหมือนอารมณ์เหมือนเขาอะ คือตุ๊กคิดว่ามันมีมุมหนึ่งของเขาหรือเซนส์ของเขาอะบอกนะว่าคุณคือคู่ของเขา คือคนที่ คนรักของเขาหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เขาเหมือนยังไม่พร้อมที่จะให้ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆอะค่ะ ความรู้สึกเขามันค่อยๆเติบโต คน คนคนนี้ความรู้สึกอาจจะช้านิดนึง คือ ตุ๊กคิดว่าจริงๆอะมันรู้สึกตั้งแต่แรก แต่เขาพยายามที่จะไม่เชื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาเลยจะมาช้าไปหน่อย เอ่อ เนี่ยแหละ พอไอ้ความมาช้า ตุ๊กคิดว่ามันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยแหละ ท้อไปนะคะ ท้อใจไป แล้วก็รู้สึกเหมือนไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ มัน มันเป็นไปได้นะ นั่นแหละ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ ถ้า ถ้าเกิดเขายังทำอะไรเดิมๆแบบนี้ เดี๋ยวคุณก็เป็นเหมือนคนเดิมๆที่จะทิ้งเขาไปแหละ แล้วเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้ด้วยเช่นกัน ตุ๊กคิดว่าคนคนนี้อาจจะแบบมีเรื่องยึดติดอะไรบางอย่างแบบ เอ่อ บางทีอาจจะอย่างที่ตุ๊กบอก บางทีเขาอาจจะเป็นคนหัวโบราณมากๆ เหมือนแบบว่าต้องแต่งงานก่อนนะ เราถึงจะแบบ เอ่อลึกซึ้งซึ่งกันและกันหรืออะไรเงี้ยหรือหรือเราต้องได้รับอนุญาตหรือเราจะต้องแบบเข้าตามต่อออกตามประตูคือถ้าเป็นผู้ชายก็ gentleman จริงๆถ้าเป็นผู้หญิงก็อารมณ์แบบห่วงเนื้อห่วงตัวจริงๆอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลของเขาหรือบางคนน่ะมันมาจากพื้นฐานของความเจ็บปวดค่ะคือเคยเจออะไรแบบนี้มาแล้วแล้วรู้สึกแบบมันยังเปิดใจไม่ได้คือจริงๆไพ่มันก็มีความรู้สึกแปลกนะตุ๊กคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาชอบคุณมากรักคุณมากแต่ว่าพยายามที่จะกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้คือมันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนอยากดูว่าตัวเองอ่ะจะรักคุณมากไปกว่านี้หรือเปล่าจะชอบคุณมากไปกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกของเขาเนาะโอเคอย่างนั้นเรามาดู action ถัดไปของเขาหน่อยขอดู action ถัดไปของเขาหน่อยค่ะสองดาบมาเลยโอเค The Sun ตุ๊กคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้หรอกค่ะเพราะว่าเขาอยู่บนบนพื้นฐานของความกลัวเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดกังวลคือเอาอีกในหนึ่งนะตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าเขากลัวว่าถ้าสมมติเขาแบบตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็วอย่างเช่นสมมติตัดสินใจที่จะแต่งงานกับคุณเป็นแฟนกับคุณหรืออะไรใดก็ตามเขากลัวว่าเขาจะมารู้ที่หลังแล้วมันต้องเกิดการเลิกกันนะคะเขาเลยจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ไปก่อนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะตุ๊กบอกเลยว่าคุณจะต้องอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งเลยสักพักหนึ่งแบบก็ยาวพอสมควรนะถ้าเกิดทนไม่ไหวก็ไปก่อนได้นะแต่เอ่อตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขาก็จะพยายามเหมือนทำดีกับคุณเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าหวังจะให้เขา action อะไรมากไปกว่านี้ตุ๊กว่าคงไม่คือหนึ่งเลยคุณอาจจะเป็นความสุขของเขาแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็กลัวให้คุณแบบต้องเสียใจเหมือนกันเหมือนเหมือนว่าเราเป็นความสุขของกันและกันนะแต่ moment หนึ่งก็กลัวว่าเขาจะเป็นคนทำให้คุณต้องเสียใจอะไรเงี้ยคือคนคนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้รู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆตัวเองชอบคุณขนาดนั้นหรือเปล่าแล้วก็อาจจะอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวว่าเฮ้ยถ้าในอนาคตเขาเจอใครที่เขาชอบมากกว่าแล้วเขาเลือกคุณไปแล้วจะเป็นยังไงคือส่วนหนึ่งก็เหมือนเป็นคนที่รักตัวเองมากๆเห็นแก่ตัวแหละถ้าถ้าเกิดในมุมมองเราเราจะมองว่าเฮ้ยเขาเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าความจริงแล้วถ้าเกิดมันเป็นตัวเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเออเราก็อาจจะเป็นแบบเขาก็ได้เพราะว่าเรายังมีโอกาสอะในเมื่อต่างคนต่างโสดหรือบางคนถ้าเป็นแฟนกันแล้วอะมันเหมือนกับว่าตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งงานกันมันก็เหมือนดูๆกันไปก่อนหรือเปล่าอันนี้คือ open relationship ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคขอดูต่อหน่อยอือ โอเค เราจะไม่เก็บไพ่ที่ตกนะ เพราะแสดงว่าเขาไม่ได้อยาก show up ออกมา สิบไม้เท้า โอเค แต่ว่าอยากรู้ว่าไพ่ที่ตกคืออะไร อุ้ย ไพ่ที่ตกก็แอบดี <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ แสดงว่าเขาไม่ได้อยาก show up ออกมาเนาะ โอเค สำหรับ action ของเขานะ ตุ๊กคิดว่า มัน มันจะอารมณ์เหมือนคนที่เดี๋ยวจะเข้าหากันเยอะมากขึ้น จะเข้าหากัน แต่ว่าก็จะมีบาง moment ที่เหมือนคนที่แบบมัน มัน มันจะมี feel เหมือน คุณจะรู้สึกเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะไปต่อกับคุณ คือ ถ้า ถ้าพูดตรงๆนะ ตุ๊กว่าเขาจะไม่หยุดความสัมพันธ์ เขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบ เขาจะไม่หยุดความสัมพันธ์นี้ เอ่อ แต่เขาก็จะไม่ได้ให้ความหวัง และเขาก็จะไม่ให้แบบ ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรกับคุณอะ แต่ว่าคุณจะอยู่ได้ในความสัมพันธ์นี้แบบสบายๆ ถ้าสมมุติคุณแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วปล่อยวางได้จริงๆนะ เอ่อ แต่มันเป็นไพ่ของอะไรที่มันดีขึ้นค่ะ ตุ๊กมองว่ามันดีขึ้นนะ หรือใครไปขอพรหรืออะไรมาใดๆเนี่ย ตุ๊กคิดว่ามันจะมีอะไรที่มันเป็นการ take action ที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ อุ่นใจอะ บางคนมันก็อารมณ์เหมือน feel เป็นคนหนึ่งคนในครอบครัวเขาไปเลย หรือเป็น feel ของคนที่แบบ จะเป็นพี่สาวน้องสาวก็ไม่ใช่ เพราะว่าความรู้สึกเขามากกว่านั้นน่ะนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดคนรัก แต่ว่ามันเหมือนกับว่า มัน มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถไปต่อได้อะ เออ เหมือนถนนเส้นนี้แบบมันจะอารมณ์เหมือนถนนค่อยๆทำ มันจะเป็นแบบค่อยๆปูพื้น ค่อยๆทำ ค่อยๆลาดยางมะตอยอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกไปต่อได้ แต่ว่าสำหรับบางคนตุ๊กว่าจะไม่ชอบ สำหรับบางคนอาจจะ คุณอาจจะตัดทิ้งไปเลย เพราะคุณไม่ชอบอะไรที่มันไม่เสร็จสมบูรณ์ มันจะต้องมาอะไรในแบบสมบูรณ์และเต็มที่แล้ว แต่ว่า คนที่คุณกำลังดิวอยู่อะ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ย ตุ๊กคิดว่าเขาอยู่บนความที่ไม่มั่นคงบางอย่างที่เขาอาจจะบอกคุณไม่ได้ หรือเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไง บางคนอาจจะบอกว่า ไอ้ที่เขาแบบว่าไม่รู้ตัวเอง หรือเขาบอกว่าเขาแบบไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงกับเราอะ แสดงว่าความจริงเขาไม่ได้รักเรา มัน มันก็มีส่วน แต่สำหรับบางคนมันก็อาจจะไม่ใช่เลยทั้งหมดก็ได้นะคะ เพราะบางทีบางคนอาจจะแบบ มีความกลัวหรือความไม่มั่นใจอะไรจริงๆในความสัมพันธ์ คือบางคนนะ มาดูดวงกับตุ๊กอะ ถามถึงคนคนนึงอะ รักเขามากเลยนะ แต่กลับเป็นคนที่ไม่มอบสถานะให้กับเขา เพราะว่ารู้สึกกลัว รู้สึกกลัวว่าคนคนนี้จะไม่แบบ พอเอาเข้าจริงๆแล้วคนคนนี้อาจจะหมดรักเขาเร็วถ้าเขายอมหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ take action เนี้ย ตุ๊กคิดว่าคุณน่ะ ถ้า ถ้าคุณไม่รีบนะ ตุ๊กคิดว่าคุณอยู่ได้ แล้วอยู่ได้แบบสบายใจด้วย อยู่ได้แบบคุยกันทุกวัน คุยกันไปเรื่อยๆ นู่นนี่นั่น โดยไม่ได้แบบคิดถึงอะไรอะไรประมาณนี้ บางทีคุณอาจจะแบบ สุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายเป็นคุณเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกอุ่นใจที่เป็นแบบนี้ แล้วไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ แต่กลับเป็นเขาในอนาคตที่คุยไปเรื่อยๆ แล้วกลับเป็นเขาที่อยากจะ ได้อะไรจากคุณมากกว่านี้ก็ได้ อืม นะ โอเค อย่างนั้นสุดท้ายค่ะ ตุ๊กขอดูคำแนะนำให้กับตัวคุณหน่อยค่ะ ตุ๊กขอดูคำแนะนำให้กับตัวคุณหน่อย ห้าใบพอ ไพ่ The Wheel ค่ะ X of Cups แปดไม้เท้า The Moon ถ้าคุณเจอความรักใหม่คุณสามารถไปได้เลยนะ เอ่อ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์จะเจอก็ได้ แต่อันนี้คือเราดูแค่หัวข้อเขารู้สึกยังไงเนาะ แต่พอเปิดคำแนะนำของคุณปุ๊บอะ ตุ๊กมองว่าความรักครั้งนี้มันสามารถเป็นความรัก ความรักครั้งใหม่ได้ มันสามารถเป็นความรักได้จริงๆ แต่ว่ามันใครไปขอพรมามีเกณฑ์ของการที่จะได้จริงๆนะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่พอถึงเวลาแล้วอะ มันเขาเรียกว่ามันจะมาอย่างรวดเร็วอะค่ะ คือมันจะมาในวันที่คุณแบบไม่ได้คาดหวังอะไรจริงๆ บางคนอาจจะแบบข้ามไปเป็นปีหน้าเลย ความสัมพันธ์มันจะดีอะไรเงี้ย หรือบางคนเองคุณอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้โหยหาความสัมพันธ์นี้อะไรขนาดนั้นน่ะ เออ มันจะเป็นแบบนั้น บางทีแบบความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำใจ แต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าในอนาคตถ้าคุณได้เจอความรักใหม่ที่ดีกว่า คุณ คุณอาจจะตัดใจได้แล้วไปได้ แต่ว่าถ้าเอาแค่ณตอนนี้ ตุ๊กคิดว่า เอ่อ มันเป็นอะไรที่ถ้าคุณอยากอยู่คุณก็ต้องรอ คุณก็ต้องรอในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าถ้ารอแล้วมันก็เป็นไปได้จริงๆ แต่ว่ามันอาจจะช้า แต่ว่าตุ๊กไม่รู้ว่าพอ ถ้าคุณบางคนสำหรับบางคนถ้าคุณเลือกที่จะรออะ ตุ๊กว่าพอคุณรอไปได้สักระยะหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่เทเขาทิ้งนะ เออ อาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะคะ ที่ ที่เทคุณอะ เพราะว่าดูแล้วคุณแบบ คุณก็เต็มที่อะ แต่ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักได้ มัน มันสามารถพัฒนาความสัมพันธ์หรือเป็นอะไรที่ดีกว่านี้ได้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ ถ้าถึงเวลานั้นมันจะเป็นจังหวะที่ลงล็อกจริงๆอะ มัน มันจะไม่ต้องมานั่งรอหรือไม่ต้องมานั่งอะไรอีกแล้ว แต่ว่ามัน มันจะเป็นอะไรที่ชัดเจนออกมาจริงๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณแบบยังต้องรอคอยอยู่ หรือยังแบบมีความไม่มั่นใจ ไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้คุณแบบตัดสินใจเอา คืออยู่ก็ได้ แต่อยู่ก็นาน แต่ว่าถ้าไม่อยู่เจอคนใหม่ก็ไปได้เลย แล้วมันจะเป็นการไปที่แบบคุณอาจจะได้คอมมิตเมนต์แบบเหมือนเจอคนใหม่แบบคุยกันสองอาทิตย์เป็นแฟนกันเลยอะไรเงี้ย คุณจะไม่ได้มานั่งรอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ ถ้าเกิดใครแบบเอ่ออยากดูหัวข้ออะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวตุ๊กจะทำ pickacard ให้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ